แตงโม
จะคือแต่ภูมิใจแต่พอ
ปลูกไว้หลายนี่ล่ะเต็มอยู่
อ๋อที่สั่งเฮี้ยนข่อยเป็นไรน้าส่วนผสมเราบอกเมืองพี่น้องเมืองที่สั่งเฮี้ยนข่อย
เนี่ยบักทั่ว
บักทั่วขึ้นเต็มเหรอ มีหอดบักทั่วทั้งรางปลูกบักแตงข้างๆปลูกต้นข้าวโพดข้างๆปลูกต้นกล้วยเลี้ยงสาเลี้ยงปลา งงมาก มึงมาพอเป็นต้นแบบของเกษตรอินทรีย์ บอกเลยป้าดมีหอดน้ำแล้วน้ำปลาปลาบ่พอ ก็คือภูมิใจในตัวเจ้าเถอะ
ข่อยคอนเทนต์ อันตัดสวนคือพาสวนพ่อเจ้าเบิร์ดเจ้าสิเครียดบ่
เดี๋ยวนี้กูอยากเห็นที่สุดคือคอนเทนต์ลื้อลื้อผักพญายจอย
แม่
ปลูกข้าวโพดอ้อมกองขี้ควาย
บ่เบี้ยถือใจกูจะแย่จะได้เจ้า
ปลูกขี้ควายปลูกข้าวโพดอันอ้อมกองขี้ควายบัดนี้มันเหม็นขี้ควายมันเลยตายได้ข้าวโพดเลี้ยงก็เฮ่อเลยบ่
ผมก็กินอะไร
กูเมื่อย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  เห็นเงี้ยไหมเหรอบ่พอ
เห็นไหมเหรอนี่
เฮ็ดดีถึงก็เกินบ่
เรือเห็นไหมเหรอ
เอาอย่างไม่ดีไปถามเจ้าก็ได้เอาอย่างไม่ดี ติดมึงนี่คอยบอกแล้วเจ้าจะผิดกันอยู่ไรเสียไปกรุงเทพสามมือบ้างพอคอยปลูกต้นไม้ขึ้นล่าวเต็มหมดเลยเบิ้งโอ๊ย
พอไอ้จ้อยเกือบพี่อ้ายข่อยคูว่าแม่นหน่อยๆบาดไม่เหยียบตุ่มแย่